يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับ จงประสบแก่พี่น้องผู้รับชมรายการสลามล้านนานะครับ ช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับทีวีเพื่อผู้ศรัทธานะครับ ก็ช่วยดูแลช่วยสนับสนุนนะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับ เพื่อกับคนที่ทำงานในศาสนาด้านการเผยแพร่อิสลามนะครับ เพื่อพี่น้องได้เข้าถึงเข้าใจในหลักการของอิสลามครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวหลายเรื่องราวนะครับ มาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะครับผมเอาเริ่มจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสำนักงานเชียงใหม่นะครับ จัด กิจกรรมนะครับครบรอบ 20 ปีนะครับ ในบรรยากาศเป็นเช่นไรนะครับ เอาไปชมได้เลยครับผม ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่จัดกิจกรรมงานครบรอบ 20 ปี แห่งการตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณหน่วยงานในพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ รองศาสตราจารย์ดรวินัยดารันผู้อำนวยการ และผู้ก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กล่าวถึงการขับเคลื่อนงานของศูนย์ โอกาสอุปสรรคในการขับเคลื่อนฮาลาลของประเทศไทยไปสู่ฮาลาลโลก
ตอนนี้ครบรอบ 20 ปีแล้ว เราก็จะนำเอาเรื่องของ ดิจิทัลเทคโนโลยีกับเรื่องฮาลาลเนี่ย merge เข้าด้วยกัน นะในหลักการในอิสลามเนี่ย มันมีเรื่องของการ merge เข้าด้วยกันเนี่ยเป็นไปตามหลัก ของอิสลาม เขาเรียกว่าการ ควบรวมของสองทะเล ในสองทะเลเนี่ยเราก็จะมีเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีเรื่องดิจิทัลแล้วก็เรื่องของหลักการปกครอง นะเข้ามาด้วยกัน เขาจะเป็นมุสลิม เขาจะเป็นเทคโนโลยีเขาจะเป็นอะไร เราไม่สนใจเราสนใจว่าผลประโยชน์ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย นะในที่สุดแล้วเนี่ยจะทำให้คนไทยทุกคน นะครับกินดีอยู่ดี ตลาดฮาลาลเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องในตลาดทั้งหมด95%ไม่ใช่มุสลิม ผู้ประกอบการไม่ใช่มุสลิมเกษตรกรไม่ใช่มุสลิมคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่มุสลิมนายทุนที่เข้ามาลงทุนไม่ใช่มุสลิม มุสลิมก็คือ บรรดาพวกโต๊ะอิหม่ามคนในกรรมการอิสลามที่เขาจะมาช่วย รับรองได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเราทั้งหมดที่ไม่ใช่มุสลิมทำเนี่ย คนทั้งโลกบริโภค นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจกลไกอย่างนี้ มุสลิมเขาก็ดีใจเพราะเขาจะเป็นผู้ให้ เป็นมือบนคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือคนไทยทั้งหมด กรณีแบบนี้แต่ว่าเรื่องพวกนี้บางทีมันต้อง ทำความเข้าใจร่วม นะวันนี้นี่ทาง กลุ่มประเทศตะวันออกกลางกลุ่มประเทศมุสลิม ผมเพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียเมื่อวาน อินโดนีเซียขณะนี้มีมหาวิทยาลัย40 มหาวิทยาลัยเข้ามาทำเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาล แล้วก็จะมีอีก160 มหาวิทยาลัยจะเข้ามาร่วม และขณะนี้อินโดนีเซีย ทั้งหมดเลยเนี่ย1,000 กว่าแห่งจะเข้ามาร่วมทั้งหมด นะครับแล้วก็จะใช้ระบบที่เราพัฒนา ตลาดฮาลาลเนี่ยศักยภาพของมันทั้งหมดเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องอาหารมันทุกเรื่อง มันมีมูลค่าถึง4 ล้านล้านเหรียญ4 ล้านล้านเหรียญเราแชร์แค่ 6,100 เนี่ยมันเล็กน้อยมากไม่ถึง 0.1% เพราะฉะนั้นตลาดมันยังมีพื้นที่อยู่มหาศาลที่เราจะเข้าไปได้ประโยชน์ นะผมก็คิดว่า เชียงใหม่เนี่ยต่อไปเชียงใหม่ก็จะกลายไปเป็นฐานสำคัญ ในเรื่องของการใช้ เทคโนโลยี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พลดอนสุรีพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่กล่าวนำเสนอความเป็นมาผลงานและความเป็นองค์กรชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกของโลก
ก็ในจังหวัดเชียงใหม่เองศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเราที่สำนักงานเชียงใหม่ก็ตั้งมาก็10กว่าปีแล้วประมาณ10ปีทีนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่11นะครับเราก็ทำกิจกรรมแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนร่วมกับพันธมิตรนะครับวันนี้ก็ต้องเป็นวันที่ต้องขอบคุณทางพันธมิตรที่ช่วยเราในการ ตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลกันขึ้นมามีทั้งคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับมีเครือข่ายมหาลัยหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมนะครับหอการค้าสมาคมต่างๆนะครับรวมไปถึงหน่วยงานมหาลัยต่างๆที่เข้ามาช่วย เราได้ ในการช่วยในการผลักดันในเรื่องของการวางระบบมาตรฐานนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับก็คือมาตรฐาน RQ นะครับไปกว่า 40 กว่าโรงงานนะครับแล้วก็เรา ช่วย SME นะครับในการส่งออกไปตลาดมุสลิมนะครับไปมากกว่า 300 SME นะครับโดยเฉพาะกลุ่มตลาดที่ท่านอาจารย์วินัยเพิ่งนำเรียนไปคือเรื่องของตลาด ใน เส้นทางของ Belt Road Initiative หรือ BRI นะครับเราพยายาม เชื่อมโยงกับทางยุนนานนะครับคุณหมิงนะครับทางคุณหมิงเอง ซีอานนะครับหนิงเซี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็จะต่อเข้าไปถึงตรงเส้นทางสายไหมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามผลักดันนะครับนอกเหนือจากนั้นเราก็ทำเรื่องของการสร้างการรับรู้นะครับแล้วก็การพัฒนากำลังคน
สำนักงานเชียงใหม่เป็นที่หนึ่งสำนักสาขาภายใต้การดำเนินงานภายใต้ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเริ่มดำเนินการเมื่อปีงบประมาณ 2555 โดยมียุทธศาสตร์เพื่อคือพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เป็นประตูเพื่อนำผู้ประกอบการฮาลาลของไทยสู่กลุ่มประเทศภูมิภาคลุ่มน้ำโขง สำนักงานเชียงใหม่ทำงานขับเคลื่อนด้านฮาลาลอาทิเช่นการสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการเจรจาธุรกิจและสร้างเครือข่ายพร้อมขยายโอกาสทางการตลาดเพื่อบริการแก่ภาคธุรกิจโดยแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าบริการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์วางระบบวิทยาศาสตร์ฮาลาลด้วยเทคโนโลยีและบริการถ่ายภาพสินค้าชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ สร้างความเข้าใจในเรื่องของฮาลาลเรื่องตลาดของฮาลาลนะครับโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งทำงานครบมาแล้ว 20 ปีนะครับก็ได้นำเสนอผลงานนะครับการขับเคลื่อนในด้านฮาลาลเพื่อสร้างความเข้าใจคือทั้งพี่น้องมุสลิมทั้งพี่น้องต่างศาสนิกนะครับได้เรียนรู้ได้เข้าใจไปพร้อมๆกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ฮาลาลหลายๆอย่างนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ฮาลาลของศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับผมครับหลังจากฟังเรื่องราวของฮาลาลนะครับเนาะก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้รู้เรื่องราวของฮาลาลฮารอมในชีวิตครอบครัวนะครับเนาะที่ สามีภรรยาเขาจะอยู่ร่วมกันอย่างไรนะครับในบทบัญญัติของศาสนาอิสลามนะครับ มันมีประเด็นสำคัญสำคัญหลายเรื่องราวนะครับเอาไปฟังอาจารย์มุฮัมมัดบินตวนนะครับซึ่งท่านเป็นดาอีสถานทูตซาอุดิอาระเบียนะครับมาพูดคุยมาแนะนำในเรื่องของ การใช้ชีวิตครอบครัวระหว่างสามีภรรยาและการยุยงสามีภรรยานะครับคือบัตออัตต่อสามีนะครับพอลองไปฟังบรรยายของอาจารย์บินตวนครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم อัลฮัมดุลิลลาห์ครับช่วงนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของความแตกแยกระหว่างสามีและภรรยา ซึ่งก็หมายถึงบุคคลที่คอยยุยงหรือส่งเสริมให้สตรีคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ทำลายหรือทรยศต่อสามีของนางหรือบุคคลที่คอยยุยงหรือส่งเสริมให้ชายคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ทำลายหรือรังแกภรรยาของเขาอย่างไร้เหตุผล พฤติกรรมเยี่ยงนี้อิสลามเรียกว่าตักบีบซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าพฤติกรรมดังกล่าวนี้อิสลามถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ต้องห้ามหรือฮารอม และจำเป็นที่จะต้องออกห่าง และอะไรคือฮุกุมหรือกฎเกณฑ์ของบุคคลที่พยายามสร้างความเลวร้ายและพยายามทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยา ซึ่งบุคคลดังกล่าวนั้น ก็คือหนึ่งในบรรดาเครือญาติของภรรยานั่นเอง อัลญาวาบคำตอบ อัวลันยะญิบุอะลัซซาวญะติอัลลิสติญาบะตุอิซาดะอาฮาซาวจุฮาอิลาฟิรอชิฮ วะยะฮรุมุอะลัยฮาอัลอิมตินาอุอิลลาบิอุซรินชะรอียน อัลญาวาบคำตอบของคณะกรรมการ ประการที่หนึ่ง ถือเป็นสิ่งจำเป็นหรือวาญิบเหนือผู้ที่เป็นภรรยานั้นจะต้องตอบรับเมื่อสามีของนางได้เรียกร้องนางไปยังที่นอนของเขาหมายถึงเรียกร้องนางไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน และถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมหรือต้องห้ามสำหรับผู้ที่เป็นภรรยานั้นในการหักห้ามตัวนางเองจากการตอบสนองคำเรียกร้องดังกล่าวยกเว้นว่านางนั้นจะมีอุปสรรคที่ศาสนาอนุโลม วะฟีริวายะตินอิซาบาตติลมรอะตุฮาจิรตันฟิรอชซาวจิฮา ละอะนัตฮัลมลาอิกะตุฮัตตาตุศบิฮ และในอีกรายงานหนึ่งท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อสตรีท่านหนึ่ง ได้นอนในสภาพที่ตีตัวออกห่างจากที่นอนของสามีของนางซึ่งหมายถึงนางได้หักห้ามตัวนางเองจากการมีเพศสัมพันธ์กับสามีของนาง บรรดามวลมลาอิกะห์จะพากันสาปแช่งนางจนกระทั่งว่านางนั้นได้ตื่นเช้า ثانيا يحرم إفساد المرأة على زوجها وتخبيبها عليه سواء كان المخبب من الأقارب أو غيرهم ประการที่สอง ถือเป็นสิ่งต้องห้ามหรือฮารอมเหนือสตรีคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมที่ทำลายหรือทรยศต่อสามีของนาง และเป็นบุคคลที่ทำให้บุคคลอื่น มาทำลายหรือทรยศต่อสามีของนาง ไม่ว่าบุคคลที่ทำให้บุคคลอื่นมาทำลายหรือทรยศต่อสามีของนางนั้น เป็นบุคคลที่อยู่ในเครือญาติหรือไม่ใช่ก็ตาม فقد أخرج النسائي وأبو داود وابن حبان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عبدا على سيده واللفظ لأبي داود และแท้จริงได้มีตัวบทอัลหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอันนะซาอี อบูดาวูดและอิบนุฮิบบาน เป็นรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ระบุว่าแท้จริงแล้วท่านศาสนทูตศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่ใช่ประชาชาติของเรา บุคคลที่ทำการยุยงหรือส่งเสริมให้สตรีคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ทำลายหรือทรยศต่อสามีของนาง หรือบุคคลที่ทำการยุยงหรือส่งเสริมให้ทาสคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่ทำลายหรือทรยศต่อเจ้านายของเขา อัลฮะดีษเป็นสำนวนในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูด วะบิลลาฮิตตอฟีก วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูซอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนา ประธานเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลลาห์อิบนุบาซ รองประธานเชคอับดุลรซากอาฟีฟี กรรมการเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกูดัยยาน ฮะฟิซะฮุมุลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ ชีวิตครอบครัวนะครับเนาะระหว่างสามีภรรยานะครับผมก็ถือว่ามันเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เราก็จะต้องเรียนรู้นะครับผมก็คงอธิบายอย่างนักแล้วนะครับเนาะเพราะว่าทางอาจารย์ก็อธิบายได้ชัดเจนแล้วนะครับผมครับหลังจากฟังเรื่องศาสนาเรื่องราวของฮาลาลฮารอมในการอยู่ร่วม กับครอบครัวนะครับระหว่างสามีภรรยานะครับผมจะพาพี่น้องไปแอวที่ม่อนแจ่มนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็พาพี่น้องไปพร้อมๆกันเลยครับไปเลยครับผม วันนี้พาพี่น้องนะครับมาแอวที่ม่อนแจ่มนะครับ ก็เป็นพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับสุดฮอตนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ ม่อนแจ่มถือเป็นที่เที่ยวสุดฮอตของเมืองเชียงใหม่ ซึ่งระยะทางบ่ไกลจากตัวเมืองมากนักท่านที่มาเยือนสามารถขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวชมวิวธรรมชาติภูเขาสีเขียวพร้อมเก็บภาพสวนดอกไม้สวนส้มเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของชาวดอยพืชผักผลไม้เมืองหนาวของม่อนแจ่มสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีสัมผัสอากาศหนาวเย็นยามเย็นยามเช้าที่พักหลากหลายรูปแบบที่สร้างไว้รองรับนักท่องเที่ยวตามสไตล์ของแต่ละท่าน มีหลายม่อนวิวสวยๆให้ได้สัมผัสครับเย็นนี้ก็พาครอบครัวนะครับขึ้นมา แอวบนม่อนแจ่มนะครับมากินเนื้อย่างกระทะนะครับก็ วันนี้ก็เตรียมมาเองนะครับทั้งกระทะกับเนื้อนะครับแต่ในเรื่องของเนื้อกระทะนะครับข้างบนก็มีขายนะครับ ร้านอยู่ที่ม่อนชมจันทร์นะครับก็มีบริการให้พี่น้องที่ขึ้นไปนะครับไม่ต้องตะเตรียมอย่างไปนะครับไปสั่งกินได้เลยนะครับก็เนื้อกระทะหอมๆนะครับกับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ครับก็ถือว่าได้ฟิลนะครับ ก็กินไปพร้อมกับชมบรรยากาศสวนดอกไม้นะครับวิวทิวทัศน์นะครับบนภูเขาสูงนะครับ ที่น่าภิรมย์ยิ่งนักนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งที่หนึ่งนะครับที่มีบ้านพักนะครับที่อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะอากาศเย็นสบายนะครับผม ภายในที่พักเราก็ล้อมรอบด้วยกับ หุบเขานะครับ ที่มีความเขียวชอุ่ม น่าหลงไหลยิ่งนักนะครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ พี่น้องครับก็ มาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ยามเช้าของม่อนแจ่มนะครับ เราก็จะเห็นหมอกนะครับ ปกคลุมทั่ว บริเวณม่อนดอยนะครับ ผม นั้นแล้วครับความน่าหลงไหล ความ น่าจะอยากจะสัมผัสกับอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับ จึงเป็นที่ปรารถนาของทุกท่านนะครับ ที่อยากจะมาเมืองเชียงใหม่นะครับผมตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นทะเลหมอกนะครับสวยแบบฟูแน่นนะครับ
ลักษณะที่เห็นนี่ครับก็คง จะไม่ใช่เป็นหมอก
เรามาในช่วงหน้าฝนนะครับ
หน้าหนาวนะครับ
ซึ่งฤดูนี้ยังมีดอกไม้ให้ชมบ้างนะครับ
แต่เป็นหมอกฝนนะครับ มืดครึ้มไปหมดเลยนะครับผม
แต่ก็คุ้มกับรสสัมผัสของอากาศที่สดชื่น แต่ถ้าอยากจะชมดอกไม้เมืองหนาวแบบสวยๆนะครับ ต้องมาในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกรานะครับม่อนแจ่มมีที่พักคือบริการมากมายหลายแบบนะครับ ทางบ้านกระโจมเต็นท์พักผ่อนสักคืนนะครับ จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบาย ชมวิวภูเขาบนม่อนแจ่มได้แบบเต็มที่เลยนะครับผม ก็บ้านพักนะครับก็มี คือพักแบบหลายรูปแบบนะครับ ก็ค้นหาใน Google ดูนะครับ ก็ท่านก็ชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถจะเลือกได้นะครับ เพราะว่ามีการบริการ คือที่พักนะครับ เส้นทางขึ้นสู่ม่อนแจ่มก็เป็นดอยบ่าชันเท่าใดนะครับ ผมวันนี้นะครับถ้าหากมาเชียงใหม่นะครับ ก็แนะนำนะครับมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ผู้คนนะครับให้ความสนใจอย่างมากมาย อยากจะให้เห็นนะครับ จุมพลศรีสมบัติรายงาน พระม่อนแจ่มนะครับก็เป็นแห่งหนึ่งสถานที่นะครับ ที่พี่น้องนะครับทั่วประเทศนะครับ ก็ใฝ่ฝันนะครับ หรืออยากจะ ได้มา เที่ยวได้มา เยี่ยมเยียนนะครับ ได้มาพักผ่อนกันนะครับ อากาศดีมากนะครับ แต่ถ้ามาช่วงนี้นะครับเนาะค่าใช้จ่ายยังก็ถูกกว่านะครับ คนก็ค่อนข้างจะมาเยอะนะครับ แต่ถ้ามาช่วงหน้าไฮแล้วนะครับ ก็คล้ายๆว่าคนก็จะเยอะนะครับ ค่าที่พักก็แพงขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้มาเชียงใหม่นะครับ ก็ลองแวะไปสัมผัสอากาศเย็นๆของเมืองเชียงใหม่นะครับ ที่ม่อนแจ่มดูครับผม หลังจากไปเที่ยวแล้วนะครับ ก็หิวข้าวนะครับเนาะหิวข้าวในส่วนที่อำเภอแม่ริมนี่ค่อนข้างจะหาร้านอาหารหาร้านกินยากนะครับผมแนะนำร้านนึงนะครับ เป็นร้านบังข้าวหมกนะครับ ชื่อบังดิงนะครับเนาะเป็นคนปัตตานีนะครับ มาเปิดร้านอาหารมาขายข้าวหมกซุปผักวัวนะครับ อยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับ เอาไปพูดคุยไปดูบรรยากาศของร้านดูครับผม อำเภอแม่ริมเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง อันดับต้นๆก็ต้องยกให้ม่อนแจ่มและอีกหลายแห่งที่น่าสนใจ อาหารฮาลาลในพื้นที่ หากินยากสำหรับพี่น้องมุสลิมที่เข้ามาสู่อำเภอแม่ริม วันนี้ร้านบังข้าวหมก เปิดพื้นที่ขายอาหารฮาลาลเพื่อตอบสนองความต้องการในการรับประทานอาหารฮาลาลในพื้นที่อำเภอแม่ริม จึงก่อให้เกิดร้านบังข้าวหมก เราไปคุยกับบังดิงเจ้าของร้านนะครับ ผู้ที่มีจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยงานด้านบริการ ตอบสนองความต้องการของนักเดินทางนักท่องเที่ยวที่เข้าสู่อำเภอแม่ริม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมผมชื่อบังดิงครับแถวนี้เขาเรียกผมบังดิงครับปกติผมก็ประกอบอาชีพอยู่ขายข้าวหมกอยู่ในตลาดครับแต่ตอนนี้พอหาบ้านได้ก็มาเปิดเป็นร้านค้าก็ เป็นความต้องการของผมด้วยอยากจะมีร้านอาหารมุสลิมในเขตอำเภอแม่ริมของเราสักร้านหนึ่งเพราะว่าเพื่อ ไอ้มุสลิมของทางภาคเหนือด้วยกันแล้วก็มุสลิมต่างจังหวัดจากสามจังหวัดจากที่อื่นมาต่างแดนมาเที่ยวที่แม่ริมไม่มีอาหารมุสลิมทานเลยครับผมก็เลยตั้งใจอยากจะเปิดให้ต้อนรับพวกมุสลิมพวกเราหรือต่างศาสนาก็ได้ที่ต้องการจะมาชิมข้าวหมกของผมที่อำเภอแม่ริมนี้ครับ ก็นอกจากข้าวหมกก็มี ซุปครับมีข้าวหมกเนื้อข้าวหมกแพะข้าวหมกไก่แล้วก็มันจะมีซุปหางแล้วก็ซุปเนื้อก็ซุปซี่โครงครับ ก็พยายามจะเพิ่มเมนูหลากหลายขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เริ่มจะเพิ่มเมนูมา มากกว่าเดิมก็ข้าวหมกของเราก็สูตรมาจากแม่ผมจากปัตตานีเลยครับจาก3จังหวัดภาคใต้ครับ ก็ตั้งแต่เปิดมานี่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีกับคนในพื้นที่ก็ปกติเขา เวลาจะทานข้าวหมกทีนึงก็ต้องไปทานในเมืองครับตอนนี้เขาก็ดีใจมากที่เรามาเปิดที่นี่แล้วก็ทางมุสลิมที่ในเชียงใหม่ด้วยกันนี่ก็เวลาเดินทางมาเที่ยวที่แม่ริมก็ได้แวะได้มีอาหารทานในช่วงเดินทางครับไม่ต้องไปย้อนกลับไปในตัวเชียงใหม่ไปทานอาหาร Assalamualaikum. Kalau orang mau hitam hari dah, kalau orang mau hitam hari, hak hari gok tani jalan nara ikutlah. Hak mau hitam tiga wilayah hak mana naik tani. Tak usah takutlah ni. Kita orang tani gok mai buka nasi, buka kedai nasi sini dah. Tolak fak kita mari dah. Tak usah takut atau nak tak ada pakai nak makan nasi lah. Kita buat mari. Pas kalau nak wi sadu ada tu, tu mai dulu. จะได้เตรียมให้ว่าอยากกินอะไรมั่งอะไรมั่งอะไรพวกเรามากี่คน Minta wi tu mai dulu bah, kita nak เตรียมนะ Tak apa, minta selamat ต้อนรับทุกท่าน kalau lagi lah. เบอร์โทรคือติดต่อมาก่อนก็ได้คือเบอร์โทรก็ 085 599 1698
ข้าวหมกอาหารอมตะหากได้ลิ้มลองแล้วคุณก็จะชื่นชอบ โดยเฉพาะที่ร้านบังข้าวหมกแม่ริม ต้อนรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่มาเยือนอำเภอแม่ริม หรือพี่น้องในพื้นที่นึกอยากจะกินข้าวหมก นึกถึงร้านบังข้าวหมกแม่ริมเชียงใหม่ แวะอุดหนุนกันนะครับ ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ลืมไปนะครับนะว่าบน ม่อนแจ่มปัจจุบันนะครับ ก็มีร้านอาหารฮาลาลขึ้นมาแล้วครับ อยู่ตี้ม่อนชมจันทร์นะครับ ส่วนร้านบังข้าวหมกนะครับ ก็อยู่ก่อนตี้จะขึ้นม่อนแจ่มนะครับ หากว่าปี้น้องหิวกั๋นก็แวะไปอุดหนุนกั๋นนะครับ ตี้ร้านบังข้าวหมกนะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ไว้หื้อต๋อนท้ายคลิปแล้วนะครับ หรือจะค้นหาผ่าน Google ก็บ่ยากครับผม ครับพี่น้องครับ ก็หลายเรื่องราวนะครับตี้ผ่านมานะครับ เป๋นความพยายามขององค์กรเรื่องของฮาลาลของศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ ก็เป๋นพยายามของผู้ตี้มีความฮู้ความสามารถนะครับ ตี้อยากจะผลักดันเรื่องราวของฮาลาลนะครับ ไปสู่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเฮาก็จะเห็นได้ว่านะครับ ส่วนใหญ่แล้วตี้มาขอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับ ก็บ่ได้เป๋นมุสลิมนะครับ 90% นะครับ ก็จะเป๋นปี้น้องต่างศาสนิกนะครับ ตี้อยากจะทำตลาดไปทั่วโลกนะครับเนาะ เรื่องราวตี้สองก็จะเป๋นเรื่องราวของก๋านใจ๊ชีวิตของคู่สามีภรรยานะครับ อิสลามเฮามีคำสอนอย่างใดนะครับ ก็เท่าตี้ปี้น้องได้ฟังผ่านมา ก็คงจะได้ประโยชน์บ่นักก็น้อยนะครับผม ครับ วันนี้คงจะต้องขออำลาปี้น้องนะครับ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากจะหื้อปี้น้องนะครับ มีความสุขนะครับ มีสุขภาพตี้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีริสกีตี้กว้างขวางนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานานะครับ ผมก็คงจะต้องอำลาจากปี้น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.